สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับ ธนบัตรหมุนเวียนนะครับเรื่องราวที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้กับภาพหรือสัญลักษณ์บนธนบัตรไทยนะครับในวันนี้นะครับผมมีธนบัตรหรือแบงค์50บาทแบบที่13จะมาแนะนำมาพูดคุยให้ทุกคนได้รับทราบกันเนื่องจากธนบัตรหมุนเวียนนะครับแบงค์50บาทแบบ13นั้นผมไม่มีเก็บไว้ เรียกว่าไม่มีของจริงนะครับผมก็เลยต้อง ขอยืมภาพนะครับ มาจากเว็บไซต์ www.bot.or.th เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อจะมาแนะนำธนบัตร ชิ้นนี้นะครับธนบัตรใบนี้กันให้ทุกคนได้รับทราบรับรู้กันครับ ธนบัตร แบงค์50บาท ธนบัตรหรือแบงค์50บาทแบบ13นั้นนะครับ มีขนาด 7.20 เซนติเมตรนะครับคูณ 14.40 เซนติเมตร วันประกาศออกใช้ธนบัตรนี้ประกาศออกใช้ลงวันที่30 สิงหาคม พุทธศักราช 2528 วันออกใช้วันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2528 เช่นเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวมาดู กันว่าด้านหน้าของธนบัตรนั้นนะครับเนี่ย ธนบัตรด้านหน้าในภาพนี้มีอะไรบ้างและมีความหมาย ใดบ้างนะครับ เบื้องขวานะครับ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะครับทรงเครื่องแบบจอมทัพทรงฉลองพระองค์ครุยพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินนะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ เบื้องซ้ายเบื้องบนประกอบด้วยลายไทยสีน้ำเงินต่อเนื่องสีม่วงนะครับเบื้องซ้ายด้านบน เนี่ยลายไทย นะครับเบื้องซ้าย ถัดลงมามีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับนี่รัฐบาลไทย ถัดลงมานะครับ ธนบัตรนี้เป็นเงินที่ชำระหนี้ ได้ตามกฎหมาย นะครับถัดลงมาเป็นคำว่า50บาท ถัดลงมามีรายชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและ ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับอยู่นะครับ พิมพ์ด้วยสีน้ำเงินทับบนลายเส้นสลับ ถัดลงมามี ดอกพุตานนะครับสีน้ำเงินและใบสีม่วงนี่อันนี้คือดอก พุตาน นี่นะครับนี่คือดอกพุตาน ล้อมด้วยลายประดิษฐ์สีน้ำเงิน นะ ครับ ล้อมด้วยลายประดิษฐ์สีน้ำเงินนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนสุด ซ้ายสุดนะครับจะเป็นรูปพระครุฑพ่านะครับ รูปพระครุฑพ่าล้อมด้วย ลายประดิษฐ์นะครับสลับสีถัดเข้ามามีหมวดอักษรโรมันนะครับมีหมวดอักษร ซึ่งจะระบุหมายเลขธนบัตรนะครับ ด้านล่างนะครับ ใต้รูปพระครุฑพ่าจะมีลายน้ำนะครับลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับสามารถที่จะส่องกับ ไฟฉายนะครับหรือแสงไฟได้นะครับ โอเค ขวาบนสุดนะครับมีเลขกำกับมูลค่านะครับราคาของธนบัตรใบนี้นั่นคือ50 บาทไทยนะครับ ล่างสุดเป็น50 บาทอาราบิก นะครับตรงนี้ ซ้ายล่างสุดนะครับเป็น50 บาท ไทยเช่นเดียวกันแล้วก็ประกอบไปด้วยลาย นะครับลวดลาย โอเค ไปที่ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับตอนกลางของ ธนบัตรด้านหลังนะครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 7 จำลองจากพระบรมราชานุสาวรีย์เบื้องหน้าอาคารรัฐสภาปัจจุบัน นะครับภายในพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร ภาพประกอบด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับนี่อนันตสมาคม มีคำว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพ.ส.2436 ถึง 2484 นะครับทั้งหมดพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินพื้นหลังเป็นลายเส้นสลับสี มุมบนเบื้องขวานะครับเป็นรูปพระครุฑพ่านะครับล้อมด้วยลายประดิษฐ์สลับสีนะครับ ซึ่งทอดมาเบื้องล่างนี้ นะครับ ใต้รูปพระครุฑพ่าเนี่ยจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ถัดลงมาจะเป็นลายน้ำและเลขบอกราคาเป็นตัวเลขไทยนะครับ50 บาท นะครับมุมบนเบื้องซ้ายนะครับมีพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่7นะครับและพระปรมาภิไธยอยู่ในภายในวงกลมล้อมด้วยลาย ประดิษฐ์สีม่วงแดงนะครับ สลับสีซึ่งชูยอดขึ้นไปเบื้องบนนะครับ ประกอบลาย สู่พระที่นั่งอนันตสมาคม มุมซ้ายล่างสุดนะครับจะเป็นตัวเลขประกอบ นะครับตัวเลข50 บาทอาราบิก ประกอบกัน นะครับ นี่เองคือธนบัตร50 บาทแบบที่13นะครับณปัจจุบันเนี่ย นะครับธนบัตร ใบนี้ก็คงจะไม่ได้มูลค่าตามหน้าธนบัตรแล้วคือมูลค่า50 บาทน่าคงจะเป็นมูลค่าหลัก ร้อยจนถึงหลักพันขึ้นไปแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าธนบัตรนี้แม้เป็นหมุนเวียนก็จริงแต่ไม่ใช่ธนบัตรที่ ใช้ แล้วในปัจจุบันนะครับใช้แลกเปลี่ยนแล้วในปัจจุบันทำให้ ธนบัตรใบนี้ย่อม มีมูลค่าราคาที่มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นตามปกตินะครับของ สิ่งของที่ เรียกว่าเก่าแล้วแล้วก็ไม่ได้สิ่งของที่ใช้ในปัจจุบัน นะครับ และโดยอย่างยิ่ง ธนบัตรนี้นะครับไม่ได้มีการผลิตซ้ำผลิตเพิ่มนะครับผลิตครั้งเดียวเท่านั้นเอง คือครั้งเดียวในที่นี้คือครั้งในตอนเมื่อสมัยนั้นนะครับที่มีการผลิตออกมาอาจจะผลิต มาหลายลายเซ็นประมาณนี้นะครับแต่ ไม่ได้มีการผลิตเพิ่มคือผ่านแบบ13ไปแล้วก็คือ จะเป็นแบบที่14ไป นะครับเพราะนั้น ธนบัตรใบนี้ หรือแม้กระทั่งธนบัตรหมุนเวียนอื่นๆนะครับอะไรที่ไม่ได้ ใช้งานในปัจจุบันแล้วราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนและยิ่งถ้าเกิดธนบัตรมีหมายเลขกำกับธนบัตรนะครับหมายเลข999เงี้ยนะครับหมายเลข666เงี้ยหมายเลขตองทั้งหลาย ที่ เป็น เรียกว่าโอกาสน้อยมากนะครับที่จะเรียงกันอย่างนั้นเนี่ย ทำให้ยิ่ง ใบนั้นยิ่งมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น นะครับ กว่า แต่เก่านะครับ จึงไม่แปลกใจทำไม ธนบัตร จึงมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับตามกาลเวลาตาม รูปแบบ ครับ และธนบัตรใบนี้ยังเป็นอีกหนึ่งในธนบัตรที่น่าสะสมเหมือนกันนะครับคือผมไม่มีธนบัตรใบนี้แบบที่13เนี่ย นะแบบที่3เนี่ยทั้ง2ใบเลย50บาทและ500บาท นะครับซึ่งเราก็ต้องตามหา กันนะแต่ราคาแน่นอนแหละผมว่าราคา ไม่ได้ เท่ากับในปัจจุบันแน่นอนราคาน่าจะสูง อยู่ นะครับโอเคครับ ก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลและภาพนะครับภาพประกอบที่ผมเอามาจากเว็บไซต์ bot.or.th เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกต่างๆอยู่ที่เว็บไซต์ bot.or.th เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆนะครับ ใครสนใจเรื่องราวอื่นๆสนใจอะไรก็สามารถชมคลิปนะครับอื่นๆได้ที่ ปรากฏขึ้นณด้านหลังนี้นะครับ